มีเสียงไหม มีเสียงไหม ไม่มีใช่ปะ
ถ้าไม่มีเสียงพวกเราจะร้องเพลงนะฮะ เอาไหมฮะพวกเราช่วยกันร้องเพลงดีไหมครับ
ได้เพลงอะไรดีกว่า
อย่าบอกว่าเพลงเกาหลีนะฮะขอเพลงที่ผมพอร้องได้นะฮะแฟนคลับทุกท่านนะฮะ ทีมก๊อตขอกำลังใจหน่อยตอนนี้ก๊อตน้ำตาไหลแล้วนะครับ
ก็ดูจอสิ ก็ดูจอแบบร้องแบบร้องจริงจัง
เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ
รักอย่างที่ฝัน ที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป เอาใจเย็น คนคนนำร้อง
ก๊อตก๊อตก๊อตดูอีกหน่อยนะฮะก๊อตดูอีกหน่อยครับยังไม่จบครับ
ผู้ชายผู้ชายได้การขยับ
ต่อกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ
รักอย่างที่ฝันที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมากเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป
นับหนึ่งกันไหม
เมื่อหัวใจตรงกัน เริ่มต้นที่รักกันจนวันสุดท้ายของลมหายใจ รักอย่างที่ฝัน ที่หวังไว้ในใจ ไม่ขอมาเกินไปแค่มีเธอคนนี้ เป็นเดือนประดับใจ อยากให้จบสวยเหมือนในนิยายเป็นรักแท้ตลอดไป
ตอนไม่ได้ดูเลยร้องให้อย่างเดียว
ครับ
ดูทำ
พี่ติ๊กนะฮะซึ่งงานในวันนั้นนะครับก็เห็นว่าทุกคนนะครับนำดอกกุหลาบไปให้ แล้วก็เห็นว่าก๊อตนะครับก็ได้มีการโพสต์ลงโซเชียลด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะทุกๆแฟนคลับก็ รักนะครับแล้วก็ตั้งใจทำให้ทุกๆงานออกมาดีนะครับ
กิ๊กมีเธอด้วย
ไหนวะ
ก็จะร้องนะฮะเพราะตอนนี้แฟนคลับบางคนร้องเยอะกว่าน้ำฝนอีกแล้วนะฮะก็ อีกนิดนึงนะฮะใกล้จะจบแล้วนะครับ
หัวใจ
โอเคอ่ะขอเสียงทีมก็อีกครั้งหนึ่งหน่อยเลย